ครับผมสวัสดีครับ อยู่กับรายการเฮงอกพักเกครั้งครับผม วันนี้หลังจากเราไปเที่ยวมานะครับ ก็มาดูพระกันอีกนะครับ วันนี้เพิ่งไปได้เหรียญมานะครับ เหรียญนี้เรียกว่าเหรียญเต่านะครับ หลวงปู่โชตินะครับ หลวงปู่พิบูลจะอยู่ข้างหลังนะครับผม หรือบางคนจะให้เนี่ยครับ องค์ครูอยู่ข้างหน้านะครับ องค์ครูอยู่ข้างหน้า แล้วก็หลวงปู่โชติอยู่ข้างหลัง หรืออาจจะเอาหลวงปู่โชติอยู่ข้างหน้า หลวงพ่อพิบูลอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วแต่คน แล้วแต่ไอวิจารณญาณของของแต่ละคนนะครับ แต่ผมผมจะเรียกว่าเหรียญหลวงปู่โชติแล้วกันครับ หลังหลวงพ่อพิบูลเหรียญเต่านะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญห่วงเล็กนะครับ ห่วงเล็กจะสังเกตห่วงตรงนี้นะครับผม นี่ครับ สังเกตห่วงตรงนี้นะครับ รูเจาะจะเล็กนะครับ เหรียญนี้เขาจะนิยมกันเหรียญห่วงใหญ่นะครับผม แต่ห่วงเล็กก็นี่ก็นิยมเหมือนกันนะครับ แต่จะราคาไม่แพงนะครับ ราคาอยู่หลักร้อยนะครับผม แต่ทันหลวงปู่โชตินะครับ ทันหลวงปู่โชติแน่นอนนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับ การจัดสร้างไม่แน่ใจนะครับ น่าจะปีสามสามหรือเปล่านะครับ เหรียญนี้ก็สภาพไม่ไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ ยังถือว่าสวยอยู่นะครับ ผิวเปิดแค่นิดหน่อยนะครับผม เหรียญนี้ก็เหรียญเล่นกันก็หลักร้อยนะครับ ร้อยกลางๆนะครับผม สภาพนี้นะครับ ผมเคยได้มาสภาพสวยกว่านี้นะครับผม เลี่ยมเงินด้วย <laughs> แต่ก็โดนหักคอไปแล้วครับ <laughs> นี่ก็เข้ามาใหม่นะครับผม กรอบตัดนะครับ เหรียญนี้ เหรียญนี้น่าจะยังไม่มีเก๊นะครับผม ก็หนาอยู่นะครับ เหรียญก็ถือว่าหนาอยู่นะครับผม เหรียญนี้ยังผิวยังม่วงๆนะครับ ผิวเปิดแค่นิดเดียวเองครับ จมูกของหลวงปู่นะครับ เปิดแค่นิดเดียวเองครับ นี่นะครับ เรียกว่าเหรียญเต่านะครับผม มาให้ดูกันนะครับ ยังไม่มีเก๊นะครับ คิดว่านะ เขาจะนิยมกันห่วงใหญ่นะครับ สังเกตต้องห่วงนะครับ ห่วงนี้จะเล็กนะครับผม ถ้าห่วงจะใหญ่ๆ หน้าจะคมๆนะครับ น่าจะคมมากนะครับ หลวงหลวงปู่พิบูล หลวงปู่โชตินะครับ น่าจะคมนะครับ ตรงนี้จะคมนะครับผม ไม่มีอะไรชี้เลย แป๊บนึงนะครับ อ่ะ ตรงนี้จะคมนะครับ เพราะว่านะครับที่ผมเอามาลงให้ดูเนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยมีข้อมูลที่เอามาลงใน YouTube เท่าไหร่นะครับ ก็เลยอยากทำให้ดูกันนะครับ ว่าถ้าใครเห็นแบบนี้นะครับ เก็บไว้นะครับผม ทันหลวงปู่นะครับ สามารถใช้แทนเหรียญห้าเหลี่ยมได้เลย เดี๋ยวผมจะเหรียญห้าเหลี่ยมให้ดูนะครับ สามารถใช้แทนเหรียญห้าเหลี่ยมได้เลยนะ เพราะว่าทันหลวงปู่เหมือนกันนะครับผม การจัดสร้างก็ปีลึกเหมือนกันนะครับ ปีสามสามนะครับ เดี๋ยวขอเก็บสักครู่นะครับ เก็บเหรียญเต่าแป๊บนึงครับ นี่ครับ สามารถใช้แทนเหรียญนี้ได้เลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหน้าหนุ่มนะครับผม บล็อกกากหน้าหนุ่มนะครับ นี่ก็เลี่ยมเงินมาแล้ว นิ้วเต็มนิยมนะครับ นิ้วเต็มนิยม เหรียญนี้ใช้ประจำตัวนะครับ ห่วงจะใหญ่นะครับ เหรียญนี้ใช้ประจำตัวเกิดพุทธคุณกับตัวแล้วนะครับผม รอดตายมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเกือบจะติดคุกมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รอด รอดมาแบบปาฏิหาริย์นะครับ เกือบขับรถไปชนเด็กนะครับ แต่ยังดีครับที่มีสติ อย่างหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับสติแล้วด้วยนะครับ เนี่ยครับ เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่โชตินะครับ ใครมีก็เก็บไว้เลยนะครับผม เหรียญแบบนี้นะครับ พุทธคุณดีนะครับผม เขาก็หาเก็บกันเหมือนกันนะ สภาพแบบนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ ลูกตาเป็นลูกตานะครับ คมมากนะครับ ถ้าเหรียญห่วงใหญ่นะครับ ห่วงตรงนี้จะรูเจาะจะใหญ่ ที่เขานิยมบล็อกนิยมนะครับ ก็จะ ตรงเนี้ยจะคมนะครับ ตรงใต้คางของหลวงปู่นะครับ จะคมเลยนะครับ เป็นเส้นคม หน้าผากก็จะเป็นเส้นคมๆนะครับ ลึกๆนะครับ อันนี้ก็จะตื้นหน่อย สันนิษฐานว่าน่าจะเอาบล็อกเดิมมาทำนะครับผม มาทำมาปั๊มใหม่นะครับ แล้วน่าจะมีการแต่งบล็อก หรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มาตามยุคตามสมัยหูเจาะก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เจาะก็จะเป็นแบบเจาะรูเล็กๆขึ้น นี่ครับ ก็ถือว่า น่าเก็บอีกเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับสายอุดรนะครับ หลวงปู่ทวดอีสานนะครับ หลวงปู่วิบูลย์นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ส่วนมากจะทำเกี่ยวกับเรื่องเที่ยวก็ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันครับ แต่นี่ก็จะเป็นงานที่ผมชอบ ผมชอบนะครับ ผมชอบในการสะสมพระเครื่อง แต่บางครั้งก็ต้องมีปล่อยบ้างนะครับ <laughs> กับเหรียญนี้ครับผม เหรียญเต่าหลวงปู่โชติครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ